เนี่ยก็จะ อยู่ในราวๆ300กว่าบาทนะคะ
33
อยู่ตะกร้าที่
33
33ค่ะว้าว เป็นไฮไลท์เลยนะเล็กสุดเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เอาไปทดลองก่อนนั่นเองเพราะการทดลองก่อนนี้ก็จะสร้างความเชื่อมั่นในเบื้องต้นของลูกค้าพอลูกค้าได้รับความเชื่อมั่นแล้วลูกค้าก็จะปิ่มเชื่อมั่นเลยแหละในบ้านหนึ่งอ่ะไม่มีใครมีก้อนเดียวถ้าได้ใช้แล้ว
ครับ มีก้อน
อัตราการซื้อซ้ำเยอะมากมันจะต้องมี
สอง สามสี่
ห้องนอนใครบ้างอ่ะชอนลองพูดขึ้นมาสิ
ห้องนอนใครบ้าง
ในบ้านมีห้องนอนใครบ้าง ที่จะต้องวาง
อ่ะห้อง
ห้องนอนพ่อแม
พ่อแม่ก่อนละหนึ่ง
่ หนึ่งแล้วก็
ห้องนอนลูกๆครับ
ห้องนอนลูกๆแล้วก็
ปู่ย่าครับปู่ย่า
ห้องนอนของปู่ย่าเห็นไหมคะที่สำคัญบางคนรักสัตว์ไง
นะ
รักสัตว์แล้วก็เอาไปวางให้กับสัตว์ได้ด้วย
สัตว์ก็ ไม่ใช่แค่คนนะฮะช่วยสัตว์ก็นี่ช่วยด้วยนะครับ
ใช่ ช่วยด้วยได้ค่ะเพราะว่านอกจากที่เรา
อ่า
บำบัดตัวเราเองแล้วแต่กับสุนัขกับแมวอย่างเงี้ยที่สัตว์เลี้ยงที่เรา
ครับ